สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องมนต์โอม ชาแนล ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป ที่จะเริ่มงานนะครับทำฝ้า ของพี่โอมนะครับหลังจากเมื่อวาน ที่โกกระบะมืดใส่ขอบ นะครับเสร็จแล้วนะครับใส่ขอบขาวเรียบร้อย นะครับจับระดับ วันนี้ก็จะ ทำ ระยะนะครับ ระยะห่างของเหล็กซีไลน์ เพื่อที่จะยึดแผ่นนะครับ ที่เป็นแผ่นยิปซัมที่ทำฝ้าเรียบนะครับ ลุงช่างก็จะทำ เป็นฝ้าเรียบนะครับนะเหมือนผนังทั่วไป นะครับก็จะไม่ทำเป็นฝ้าหลุมหรอกนะครับเพราะว่า ขั้นตอน มันจะนานนะครับ ก็เลย เอาแบบง่ายๆเนาะห้องนะครับลูกชาย แล้วก็เอาแบบเรียบๆนะครับยังไม่มีลีลาเยอะ นะครับก็คงจะ ทำให้ลูกชายนะครับได้เข้ามาอยู่ไวๆนะครับหลังจากทำฝ้าเสร็จ นะครับ พอติดฝ้าเสร็จ นะขั้นตอนต่อไปติดฝ้าเสร็จนะหลายคนนะครับคอมเมนต์เข้ามา FC หลายท่านคอมเมนต์เข้ามา บอกว่าให้เก็บให้ทาสีก่อน นะครับบอกว่าทาสีก่อนค่อยทำฝ้า นะจะได้ไม่ต้องเก็บงานตรงนั้นมุมขอบตรงนั้นขอบตรงนี้นะครับ อันนี้มันแล้วแต่ช่างเนาะ แล้วแต่ช่างแต่ละ ทีมช่างนะครับก็จะทำไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็จะประหยัดตรงนั้นนะครับข้างบนใช่ไหมครับ ข้างบนตรงนั้นบางคนก็จะทำสีรองพื้นก่อนทารองพื้นก่อนนะครับ รองพื้นสีขาวนะครับเพื่อที่จะแล้วค่อยติดขอบนะครับแต่นี้เราติดขอบเลยนะครับเราประหยัดตรงนู้น นะครับไม่ต้องทาสีตรงรองขึ้นไป นะมันมีวิธีการนะครับมีวิธีลาย108นะครับ นะลาย108แล้วแต่เราจะทำ นะก็ถือว่า เป็นข้อแนะนำนะครับที่ดีนะครับของ FC ที่ท่านคอมเมนต์เข้ามา ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับต้องกราบขอบพระคุณด้วย ทีนี้นะครับสูตรของเราก็จะทำแค่นะครับทาสีแค่ตรงนี้นะครับหลังจากขอบที่ทำขอบกระเบื้องลงมา ไอ้ขอบฝ้าลงมาขออภัยครับ ขอบฝ้าลงมาเสร็จแล้วนะครับก็จะ ทาสีนะครับ ที่แรกลุงช่างว่าจะไม่ทาสีนะ ว่าจะใช้วัสดุอื่นทำไปมานะครับงบมันไม่ถึงนะครับก็ทาสีดีกว่าประหยัด นะครับประหยัดแล้วก็ เสร็จเร็วนะครับเพราะว่า ดูหน้างานแล้วมัน จะบานปลายเนาะงบมันจะบานปลายก็เลย เอาแบบง่ายๆนะครับเข้าอยู่ได้ก่อน นะมีทุนเยอะค่อยว่ากันทีนะครับ จะได้สร้างคฤหาสน์500 ล้าน ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับนะก็ เดี๋ยวจะทำ โครงสร้างของฝ้านะครับให้เสร็จทั้งหมดนะครับเสร็จทั้งหมดวันนี้ นะ ให้กำลังใจทีมช่างนะจะมีจิโกกับ บาเมิดนะครับแล้วก็ลุงช่างครับวันนี้เดี๋ยวเข้ามาคุมงานเองเลย นะเพราะเมื่อวานไปคุมงานช่างดำ ไปช่วยช่างดำเสร็จกลับมานะมันก็เป็นงาน วันนี้น่าจะเสร็จนะครับน่าจะเสร็จฝ้านะติดฝ้าเสร็จวันนี้ พรุ่งนี้ก็อาจจะมีการขัดนะครับขัดสี นะขัดสี พอดีทาสีนะครับ นะ ก็ตามนี้นะครับนะถ้า FC ท่านใดอยากให้ มีสีห้องอะไรนะครับออกแบบไหนออกแบบแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ นะแต่ก็คงจะ ไม่พ้นป้าสวนผักนะครับที่จะ นึกเอาสีที่ถูกใจ นะครับถ้า FC คอมเมนต์เข้ามาก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นข้อแนะนำเนาะข้อแนะนำในการ ทาสีห้องนะครับ นะส่วนฝ้าก็คงจะเป็นโทนสีขาวนะครับมันจะสว่างเนาะห้องจะสว่าง เวลาเปิดไฟนีออนมันจะสว่างนะครับโทนสีขาว ส่วนผนังห้องนะครับมีมุมนั้นเป็นล็อบแล้วนะครับมุมนั้นเป็นมุมล็อบนะครับ นั่นล็อบผนังเก่า แล้วก็ที่เป็นห้องเก่าจะเป็นผนังล็อบนะครับ จะเป็นสีใหม่ก็จะเป็นด้านนี้นะครับสามด้านนะเรามาดูกันว่า ป้าสวนผักจะเลือกสีอะไรนะครับให้ห้องลูกชาย นะก็คงประมาณนี้นะครับ นะเราก็จะ ทำงานวันนี้ให้ บรรลุเป้าหมาย นะจะเสร็จหรือเปล่านะมาติดตามดูกันนะครับ เพราะว่า 10 โมงแล้วช่างก็ยังไม่มากันนะเพิ่งจะตื่นกินข้าวกัน นะเนื่องจากเมื่อวานทำงานหนักนะครับ ติดขอบนะครับ ติดขอบรอบห้องเนี่ยงานหนักมากนะครับเมื่อวานนะก็เหนื่อย คงจะเหนื่อยมากนะก็เลยตื่นสายหน่อยไม่เป็นไร นะครับค่อยว่ากัน นะ อย่างนี้แหละงานที่ทำกับลุงช่างนะครับ นะอยู่กับลุงช่างสบายๆนะครับไม่ต้อง รีบเร่งนะครับทำเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก นะรีแลกซ์กันไป นะใครที่บอกว่า อยู่กับลุงช่างนะ ทำงาน เหมือนกับทาสนะครับ ไม่มีทางนะครับไม่มีทางเป็นไปได้เพราะลุงช่าง ไม่เคยบังคับให้ใครมาทำงาน จนเหน็ดเหนื่อย จนไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับนะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานเกี่ยวกับงานปูนเนาะที่มันหนีไปไหนไม่ได้จริงๆนะครับ นะการเทปูนเนี่ย เราต้องอยู่ดูแลจนหน้างานเสร็จนะครับถ้าเป็นงานปูนเทปูนเทพื้นอะไรพวกนี้ หรือขึ้นปูนผนังทุกอย่างมันต้องอยู่ในหน้างานตลอดนะครับ ส่วนงานที่เป็นงานภายในแบบนี้นะครับ เป็นงานที่ ละเอียดนะเราก็ต้องใช้เวลาหน่อย เมื่อวานก็ต้อง ขอบคุณจิโกนะครับ บ่าวมืดนะที่เข้าขอบให้เรียบร้อย วันนี้ก็จะมาวัดระยะนะครับของแผ่น เพื่อที่จะติดซีไลน์นะครับซีไลน์ลุงก็ใช้ของดีนะครับ ใช้อย่างแข็งนะครับมันจะมีอย่างอ่อน แล้วก็อย่างแข็งแต่ลุงช่างเลือกอย่างแข็งนะครับเพราะว่าจะได้ ยึดผนังฝ้าได้ เรียก แน่นหนานะครับแข็งแรง นะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์นี้นะครับดูคลิปนี้นะครับดูคลิปนี้นะไม่ใช่ไลฟ์นะครับดูคลิปนี้ นะ เป็นกำลังใจลุงช่างป้าสวนผักแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับช่าง วันนี้ก็จะมี จิโก บ่าวมืด ไม่รู้ช่างดำจะมาเปล่านะช่างดำก็คงต้องโทรศัพท์ไปตามนะครับ เพราะว่า ช่างดำก็ นะต้องพักผ่อนเยอะนะช่างดำเป็นคนชอบพักผ่อนนะ กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน ถ้า ไม่ตามออกมาก็จะ ไม่มีคลิปลงช่องแล้วเนาะก็ต้องไปตามมา นะครับ โอเคนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้นะครับ ใครอยาก ให้ผนังห้องเป็นสีอะไรนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ